สัตว์ประหลาดดำมืดผู้หิวโหยอาศัยอยู่ทั่วจักรวาล พวกมันเกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์มวลมหาศาลระเบิดในอวกาศ หลุมดำที่หนักเท่าโลกมีขนาดใหญ่พอๆกับลูกปิงปอง พวกมันไม่มีพื้นผิว แต่แรงโน้มถ่วงของพวกมันแข็งแกร่งมาก จนแม้แต่แสงก็หลบหนีไม่ได้ หลุมดำไม่มีขอบเขตทางกายภาพเหมือนเมมเบรน ขอบฟ้าเหตุการณ์ ซึ่งเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับความเป็นขอบเขตที่สุด คือขีดจำกัดซึ่งหลังจากผ่านเข้าไปแล้ว คุณจะออกมาไม่ได้อีกต่อไป สำหรับดาวฤกษ์การเข้าไปในหลุมดำโดยปกติแล้ว จะจบลงด้วยการแสดงแสงสีตระการตา และเป็นจุดจบของมัน มีดาวเพียงดวงเดียวที่นักดาราศาสตร์รู้จักที่รอดจากการเผชิญหน้ากับหลุมดำที่มีน้ำหนักมากพอๆกับดวงอาทิตย์ 400,000 ดวงได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกาแล็กซีที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ 250 ล้านปีแสง นักดาราศาสตร์ที่มีอุปกรณ์ที่ทรงพลังมาก สังเกตเห็นการระเบิดของรังสี X ที่โหมกระหน่ำในอวกาศทุกๆ 9 ชั่วโมง พวกเขาคิดว่านั่นต้องเป็นสัญญาณแจ้งเหตุร้ายจากดาวที่ติดอยู่ในห้วงอเวจีแห่งจักรวาลแน่ๆ ดาวดวงนี้เป็นดาวยักษ์แดงทั่วไปที่พบเพื่อนใหม่เป็นครั้งแรก เมื่อพวกมันเข้าใกล้กันมากเกินไป สัตว์ประหลาดแห่งอวกาศผู้หิวโหยก็อดใจไม่ไหว และกลืนกินผู้มาเยือนของมัน เมื่อจัดการกับชั้นไฮโดรเจนภายนอกของดาวแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือแกนกลางของดาว ในที่สุดดาวที่น่าสงสารก็จะกลายเป็นดาวแคระขาว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง สัตว์ประหลาดอวกาศขนาดยักษ์กินอาหารไม่เสร็จ และขังไว้ในวงโคจรของมันแทน นับตั้งแต่นั้นมา ดาวแคระขาวก็หมุนในวงโคจร 9 ชั่วโมง มันอยู่ห่างจากหลุมพอสมควร มันจึงไม่ตกลงไปหรือถูกกลืนเข้าไป การเดินทางของมันไม่ราบรื่น เนื่องจากแรงโน้มถ่วง เส้นทางโคจรจึงเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา หลังจากผ่านไป 2 วัน ก็มีลักษณะคล้ายกับรูปแบบสไปโรกราฟ ในขณะที่หลุมดำยังคงกินมันอยู่ ดาวจึงสูญเสียมวลและขนาดไปเรื่อยๆ และวงโคจรของตัวมันเองก็เป็นวงกลมมากขึ้นเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวันหนึ่งมันจะแยกตัวออกจากเพื่อนใจร้าย และกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวพฤหัสบดีในอีกล้านล้านปี มันยาวนานกว่าจักรวาลถึง 70 เท่า เพราะงั้นมันอาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ทางช้างเผือกมีหลุมดำหลายร้อยล้านหลุม และอาจมีมากกว่านั้นอีก พวกมันอาจกินดาวฤกษ์บางดวง และปล่อยออกมาในกาแล็กซี่อื่น กล้องโทรทัศน์ที่มีอยู่ตอนนี้อาจไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะมองเห็นได้ กาแล็กซี่ส่วนใหญ่รวมทั้งทางช้างเผือกของเรา มีหลุมดำมวลยวดยิ่งอยู่ตรงกลาง พวกมันอาจหนักกว่าดวงอาทิตย์หลายพันล้านเท่า หลุมดำชนิดอื่นๆมีมวลเพียง 3 เท่าของดวงอาทิตย์ หลุมดำที่อยู่ใกล้โลกที่สุดถูกพบอยู่ห่างออกไป 1,000 ปีแสง ซึ่งถือว่าใกล้มากในระดับกาแล็กซี่ มันอยู่ในระบบดาวที่คุณมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นักวิทยาศาสตร์พบมันเพราะสังเกตเห็นว่าดาวดวงหนึ่งมีพฤติกรรมแปลกๆ มันเป็นยักษ์ที่หมุนอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาเดาว่ามันต้องมีเพื่อนร่วมทางที่มีแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลังแน่ๆ หลุมดำที่หิวโหยที่สุดที่นักดาราศาสตร์ได้พบนั้นมีน้ำหนักมากพอๆกับดวงอาทิตย์ 34,000 ล้านดวง และใหญ่กว่าหลุมดำที่ใจกลางทางช้างเผือกประมาณ 8,000 เท่า มันกินเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์1ดวงทุกวัน บางครั้งหลุมดำก็กินพวกเดียวกันที่เข้ามาใกล้มากเกินไป ก่อนที่คุณจะขึ้นยานอวกาศเพื่อไปยังกาแล็กซี่ไร้หลุมดำที่ปลอดภัย ฟังข่าวดีนี้ก่อน แม้ว่าพวกมันจะมีขนาดใหญ่มาก แต่ก็ไม่มีรัศมีที่ใหญ่พอจะทำลายโลกได้ และแม้แต่หลุมดำที่หิวโหยที่สุดก็ยังเฝ้าดูได้อย่างปลอดภัยจากระยะไกล ไม่ควรมีหลุมดำเข้ามาใกล้โลกของเราเกินกว่าดวงอาทิตย์ ตราบเท่าเวลาที่จักรวาลถือกำเนิดแล้วคูณด้วย 10,000 ล้านเท่า แต่ก็มีกรณีที่เกือบจะเป็นไปได้อยู่ที่หนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้จะเคลื่อนผ่านดาวเนปจูน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อวงโคจรของโลก นั่นคงไม่ดีแน่ ตามทฤษฎีแล้วไม่ว่าอะไรก็กลายเป็นหลุมดำได้ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างมันกับดวงอาทิตย์ คือวัตถุที่เป็นศูนย์กลางของมัน ในสัตว์ประหลาดอวกาศขนาดใหญ่เหล่านั้นมันหนาแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ ในความเป็นจริง มีเพียงวิธีเดียวที่รู้กันดีในการกำเนิดหลุมดำ คือจะต้องมีการยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์มวลสูง ซึ่งมีมวล 20-30 เท่าของดวงอาทิตย์ เพราะงั้นดวงอาทิตย์จะไม่มีวันกลายเป็นหลุมดำ แต่ถึงมันจะกลายเป็นหลุมดำ มันก็จะยังคงปริมาณมวลของมันอยู่ และยังคงมีพลังโน้มถ่วงเหมือนเดิม โลกจะยังคงหมุนไปรอบๆ และจะไม่ถูกดึงเข้าไป วงโคจรของมันก็จะยังคงอยู่เช่นเดิม ปัญหาใหญ่เพียงอย่างเดียวคือการขาดแสงแดด ในความเป็นจริง ดวงอาทิตย์ไม่ได้ใหญ่พอสำหรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และในที่สุดก็จะกลายเป็นดาวแคระขาว หลุมดำจะไม่กินทั้งกาแล็กซี่เป็นอาหารกลางวันหรอก ภายในทางช้างเผือกมีดาวประมาณ 400,000 ล้านดวง มีแค่ประมาณ 0.1% ของดาวทั้งหมดเท่านั้นที่จะก่อตัวกลายเป็นหลุมดำ สัตว์ประหลาดมวลยวดยิ่งที่หิวโหย ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกาแล็กซี่ มีแรงดึงดูดที่น่าทึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เพียงพอ มันได้กินดาวที่อยู่ใกล้มันมากที่สุดไปแล้ว มันมีน้ำหนักพอๆกับดวงอาทิตย์หลายล้านดวง มันจึงขยายใหญ่ขึ้นได้ไม่มาก แม้จะยังคงกินดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์อยู่ก็ตาม กาแล็กซี่จะชนกันอย่างต่อเนื่อง และหลุมดำจะเติบโตและรวมตัวกันไปเรื่อยๆ แต่เนื่องจากจักรวาลมีขนาดใหญ่อยู่แล้ว และขยายออกไปเรื่อยๆ การชนกันและการรวมกันเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นตลอดไป หลุมดำจะเดินทางไปในอวกาศขนาดใหญ่ เหมือนดาวไร้วงโคจร พวกมันกินสสารมืดที่อยู่รอบนอกของกาแล็กซี่ไม่ได้ด้วยซ้ำ ในที่สุดหลุมดำทั้งหมดจะสลายไป แต่คงต้องใช้เวลาอีกนานมากนับจากนี้ หากคุณได้เป็นนักสำรวจอวกาศ และเดินทางมาไกลมากพอที่จะพบกับหลุมดำและตกลงไปในหลุมดำ ชีวิตของคุณจะไม่ได้จบลงในทันที แต่สิ่งต่างๆจะซับซ้อนมากขึ้น การรับรู้พื้นที่และเวลาของคุณจะเปลี่ยนไป และความจริงของคุณจะแยกออกเป็นสองส่วน ในส่วนหนึ่งคุณจะหยุดอยู่กับที่ และอีกส่วนคุณจะมีชีวิตอยู่ และเข้าไปในหลุมดำโดยไม่เป็นอันตราย เมื่อคุณเข้าไปลึกในหลุมดำ คุณจะสังเกตเห็นว่าอวกาศมีความโค้งขึ้นเรื่อยๆ ตรงกลางหลุมดำนั้นโค้งไม่สิ้นสุด เรียกว่าภาวะเอกฐาน กฎของฟิสิกส์ตามแนวคิดเรื่องอวกาศและเวลานั้นไร้ผลกับที่นี่ ในหลุมดำขนาดใหญ่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายล้านเท่า สิ่งต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่นสำหรับคุณ แต่คุณจะตกลงไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงเลย คุณอาจตกลงไปเรื่อยๆในความว่างเปล่า จนกว่าคุณจะถึงภาวะเอกฐาน คุณไม่มีโอกาสที่จะก้าวไปในทิศทางตรงกันข้าม ในนั้นพื้นที่และเวลาสลับบทบาทกัน เวลาในความรู้สึกของคุณจะเคลื่อนไปข้างหน้าในโลกอยู่ตลอด แต่หลุมดำก็จะดึงวัตถุเข้าไปในหลุมเรื่อยๆในขณะเดียวกัน ในหลุมดำขนาดเล็ก แรงโน้มถ่วงจะรุนแรงกว่าที่เท้าของคุณ มากกว่าที่หัว นั่นคือสาเหตุที่คุณจะต้องผ่านการสปาเกตตี้ฟิเคชัน นี่คือวิธีที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการที่คุณถูกบีบอัดในแนวนอน และยืดในแนวตั้งเหมือนเส้นสปาเกตตี้ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่บ้าคลั่งของหลุมดำ เมื่อพูดถึงสปาเกตตี้ หลุมดำเหมือนกับอาหารมื้อค่ำของชาวอิตาลีได้ยังไง ก็เพราะเมื่อคุณไปผ่านขอบฟ้าของเหตุการณ์ คุณก็จะถูก spaghettify และเมื่อคุณอยู่ในนั้นเพียงลำพัง คุณจะรู้สึกเหงามากเลยล่ะ ว้าว ตอนนี้ฉันหิวซะแล้ว ในขณะเดียวกัน หากคุณมีเพื่อนร่วมทางในอวกาศที่ไม่ได้ลงเอยในหลุมดำ สำหรับพวกเขาแล้วทุกอย่างก็จะดูแตกต่างไป พวกเขาจะเห็นคุณยืดยาวเหมือนมองผ่านแว่นขยายอันใหญ่ ยิ่งคุณเข้าใกล้ขอบหลุมมากเท่าไหร่ ก็จะดูเหมือนคุณเคลื่อนที่แบบ slow motion มากขึ้นเท่านั้น จากนั้นคุณจะหยุดนิ่ง แล้วเปลวไฟจะล้อมรอบตัวคุณ คุณอยู่ในสถานที่สองแห่งในเวลาเดียวกัน โดยมีชะตากรรมที่แตกต่างกัน แต่ก็ยังคงมีร่างของคุณเพียงหนึ่งเดียว นี่คือวิธีที่หลุมดำสอนเราว่าไม่มีอะไรเป็นจริง ความเป็นจริงอาจแตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคน นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าเราทุกคนอาศัยอยู่ในหลุมดำขนาดใหญ่ ทุกสิ่งในจักรวาลเริ่มต้นด้วยบิ๊กแบง แต่มีทฤษฎีที่บอกว่าก่อนหน้านั้นก็มีบางอย่างเช่นกัน มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หนาแน่นเป็นพิเศษ ซึ่งมีมวลและพลังงานทั้งหมดของจักรวาลรวมอยู่ในนั้น ซึ่งมีน้ำหนักมากพอๆกับดวงอาทิตย์ 1,000 ล้านดวง มันมีขนาดเล็กกว่าอนุภาคที่มนุษย์สังเกตเห็นได้ถึงล้านล้านเท่า เมล็ดพันธุ์นี้อาจเกิดในหลุมดำ หากคุณเชื่อว่ามีจักรวาลมากกว่าหนึ่งจักรวาล หลุมดำก็อาจทำหน้าที่เป็นประตูระหว่างจักรวาลเหล่านั้นได้เช่นกัน อาจเป็นเหมือนรากที่ต้นไม้สองต้นใช้ร่วมกัน คุณมองเห็นหลุมดำโดยตรงไม่ได้ เนื่องจากมันไม่ได้ปล่อยแสงอะไรออกมาเลย นักวิทยาศาสตร์มองเห็นพวกมันได้จากสิ่งที่มันกำลังทำกับสิ่งที่อยู่รอบๆเท่านั้น เมื่อนักวิทยาศาสตร์กว่า 200 คนทั่วโลกทำงานร่วมกัน พวกเขาก็ถ่ายภาพความแปลกประหลาดในอวกาศนั้นได้เป็นครั้งแรก อุปกรณ์ที่พวกเขาใช้รวมเข้าด้วยกัน น่าจะเท่ากับพลังของกล้องโทรทัศน์ที่มีขนาดเท่ากับโลก